คลิปนี้นะครับ เนื่องจากว่าเราได้เมล็ดกาแฟเนาะเป็นเอสเปรสโซ่ blend จาก Kirkland มา ซึ่งตัวนี้เขา ผลิตโดย Starbucks เนาะ แล้วก็ระดับความเข้มในการคั่วของเขาเนี่ยอยู่ที่ระดับ Dark Roast แต่เนื่องจากว่ามันเป็นสินค้าที่ลดราคาเนี่ย มันเลยวันหมดอายุมาแล้ว อันนี้เขาจะเขียนว่า best before นะจะเป็นเดือนเมษายน 2023 แต่ขณะที่เราถ่ายคลิปที่ทดลองเนี่ยเป็นเดือนตุลาคม 2023 แล้ว แปลว่าเนี่ยเขาหมดอายุมาแล้วทั้งหมด 6 เดือน ทีนี้มาลองดูกันว่าการทานเมล็ดกาแฟหมดอายุตัวนี้ มันจะให้กลิ่นและรสเป็นยังไงนะครับ โดยเราจะทดลอง 2 เมนูคือเป็นเมนูอเมริกาโน่แบบใส่น้ำกับเมนูลาเต้ที่ใส่นมนะ เดี๋ยวเราไปลองทีละอันกัน อันนี้นะครับจะให้ดูว่าเจ้าซีลเนี่ยคือยังปิดอยู่เลยนะ เป็นของใหม่ ไม่มีตัวแปรอื่นๆแน่นอนว่าแบบเป็นสภาพการเก็บไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย เป็นของที่ยังไม่เคยแกะเลย อ่ะ ทีนี้เรามาเริ่มแกะกัน ก็ผมจะใช้สูตรตามเดิมนะครับ เวลาชงก็คือใช้เมล็ดกาแฟทั้งหมด 18 กรัม ต่อ 1 ช็อต ต่อ double shot เนาะ เดี๋ยวเรามาตวงกาแฟกัน 18 กรัม เกินนิดหน่อยไม่เป็นไร เพราะมีเม็ดนี้ด้วย โอเค 18.1 นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะบดกัน ครั้งนี้นะครับเราก็จะใช้เครื่องบดเนาะ DF64V ซึ่งปกติผมจะบดเป็นกาแฟคั่วกลาง จะบดที่ประมาณเบอร์ 7 ทีนี้เนี่ยตัวนี้เป็นกาแฟคั่วเข้มเราก็ต้องเพิ่มเบอร์บด ขอเริ่มที่เบอร์ประมาณ 10 11 12 ก่อนนะครับ ประมาณ 12 แล้วกัน ลองดูว่ากาแฟเขาจะออกมาเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวถ้าไม่ได้เราค่อยปรับกันอีกทีเนาะ แล้วก็ใส่ก้านชง bottomless เหมือนเดิมเลย นี่กาแฟออกมาจะแบบสีเข้มมากเลยนะครับ คั่วเข้ม ปกติผมจะไม่ได้ทานกาแฟที่เป็นคั่วระดับนี้ แต่ว่าอันนี้ก็คือเอามาลอง ทีนี้ดูว่ากลิ่นเป็นยังไงบ้าง กลิ่นก็คือ เขาเหมือนกาแฟคั่วเข้มทั่วไปครับจะแบบ ไม่ค่อยมีความหอมเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะเป็นกลิ่นที่แบบเป็นกลิ่นการคั่วเนาะกลิ่นไหม้ๆนิดนึง ทีนี้ เราลองมาชงต่อว่ามันจะได้ ideal shot หรือเปล่านะเวลาที่ออกมา แล้วการไหลของกาแฟจะเป็นยังไง รสชาติจะเป็นยังไง สำหรับช็อตแรกที่เราทดลองปรับเบอร์บดนะครับ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราจะปรับใหม่อีกรอบนึง ก็เหมือนเดิมครับใส่ฟิลเตอร์ แล้วก็ flush น้ำทิ้งเนาะ แล้วก็มาสกัดกันดูว่าจะได้เวลาเท่าไหร่ อันนี้ดูการไหลของกาแฟก็ ดูค่อนข้างโอเคเลยนะครับไหลออกมาไม่มากไม่น้อยเกินไปเดี๋ยวเรามาดูเวลาอีกทีว่าเวลาเขาใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่ นี่นะครับเวลา ตัดที่30วิก็ถือว่าเป็นระยะเวลาปกติที่ใช้ในการชงนะครับเพราะฉะนั้นช็อตนี้ถือว่าโอเคแล้วถ้าดูตัว hard body crema เนี่ยมันก็ออกมาพอสมควรนะ crema อาจจะน้อยหน่อยเพราะกาแฟมันเก่านิดนึงแต่ก็ถือว่าไม่แย่ครับเมื่อเทียบกับสิ่งที่เคยชงมาเนาะ ทีนี้เรามาเติมใส่น้ำกัน เป็นชงเป็นอเมริกาโน่นะแก้วแรก ก็ใช้สูตรเดิมปกติของเราครับ น้ำ120 ซีซีหรือ120 กรัมเนาะต่อกาแฟ double shot ใส่น้ำไปเลย120พอแล้วก็เติมกาแฟเข้าไป แล้วเดี๋ยวแก้วต่อไปนะครับเราจะชงลาเต้ แก้วต่อมานะครับเรา ก็ทำเหมือนเดิมนะตวงกาแฟไปละ18 กรัม แล้วก็ใช้เบอร์บดเบอร์เดิมมาบดกาแฟกัน เกลี่ยกาแฟเนาะ แทม แล้วเดี๋ยวเราไปสกัดกัน ฝัดชิ่งทิ้งนะครับ แล้วก็มาสกัดกาแฟ การไหลก็คล้ายๆกับที่แล้วครับเพราะว่าปัจจัยทุกอย่างเหมือนเดิมเลย น่าจะจบที่เวลาใกล้ๆกันนะครับ ประมาณ 30 วิบวกลบนิดหน่อย โอเค แล้วเราก็มาเทใส่แก้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเติมนม แก้วที่2ที่เราคุยกันว่าจะเป็นลาเต้เนาะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง อันนี้เราเติมเป็นนมเมจินะครับ ทั้งหมดจะเติม 120 กรัม โอเค พอดี คนให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวเราไปชิมกันครับ อันนี้ก็อยากชิมแบบ ไม่เติมไซรัปก่อนนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง แล้วเราก็จะมาลองชิมกาแฟละ อันนี้เทมาใส่2แก้วนี้แล้วนะครับ เริ่มจากตัวอเมริกาโน่ก่อน ไม่ใส่นม ก็ เนื่องจากว่าปกติผมไม่ทานกาแฟเป็นคั่วเข้มเนาะ พอทานแล้วก็รู้สึกแบบ ปรี๊ดขึ้นมาเลย มันแบบว่ามีความขมความไหม้แบบที่ชัดเจนมาก จะเป็นรสที่ปกติผมจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มันไม่ค่อย balance มันเน้นไปทางแบบขมอย่างเดียว แต่ถามว่ายังเหลือความหอมอยู่ไหม เนื่องจากเมล็ดกาแฟมันเก่ามากแล้วเนาะ มันก็ยังพอได้ความหอมอยู่บ้าง แค่แบบ จะถ้าให้เทียบกับแบรนด์ในตลาดก็แบบจะคล้ายๆค่อนๆไปทางแบบ อย่างเงี้ย ที่แบบว่าเขามีความเน้นในเรื่องของความขมของรสชาติ แต่ว่าเนื่องจากว่าสูตรของผมเนี่ยมันเป็นแก้วไซส์ 16 ออนซ์เนาะ มันก็ยังไม่ค่อยเจือจางมาก แล้วผมก็ไม่ได้ใส่น้ำแข็งด้วย มันก็จะเป็นแบบ ดูเข้มนิดนึง ทีนี้มาดูเจ้าตัวนี้บ้าง เป็นลาเต้เนาะ ลาเต้พอมาทานแล้วรู้สึกว่าแบบมันก็ทานง่ายกว่าตัวอเมริกาโน่จริงๆอะครับ เหมือนกับตัวกาแฟเนี่ยเขาเหมาะที่จะมาผสมนมมากกว่า อาจจะด้วย base ที่มันเป็นคั่วเข้มด้วย แล้วก็ถ้าไม่ใส่ไซรัปเนี่ย ถ้าเป็นคนที่ไม่ได้กินกาแฟจริงจังอะก็ทานยากนิดนึง ผมว่าถ้าตัวเนี้ยแนะจะเอามาแบบทำทานเองอะไรเงี้ย แนะนำว่าให้เติมไซรัปไปนิดนึงก็จะช่วยให้ทานง่ายขึ้น แล้วก็เหมาะกับคนที่แบบชอบกาแฟคั่วเข้มจริงๆ ที่แบบรสชาติเข้มข้น แต่ว่า ในแง่ของความหอมอ่ะมันก็ไม่แย่มากอะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยสำหรับกาแฟที่แบบอายุเกินมา 6 เดือนแล้วเนาะ ก็ถ้าจะให้แนะนำเลยอะครับ ถ้าเอากาแฟตัวนี้เนาะที่มันแบบหมดอายุมาทำอะ ด้วยความหอมมันยังโอเคอยู่ แต่เนื่องจากว่ามันคั่วเข้ม ก็เลยแนะนำเป็นเมนูพวกแบบเป็นเอสเปรสโซ่เย็นสไตล์แบบไทยๆเนาะ ใส่นมเข้าไปนิดนึงให้มันนัว ใส่นมข้นให้มันมีความหวาน ช่วยขับตัวรสของกาแฟให้กลิ่นมันจะแบบ กลมกลืนกันมากขึ้น แล้วก็มีความ balance ขึ้น มีความกลมกล่อมมากขึ้น ลักษณะนี้ อันนี้ก็สิ้นสุดการรีวิวของเราแล้วนะครับสำหรับเจ้าเมล็ดกาแฟที่หมดอายุไป 6 เดือนที่เป็นระดับคั่วเข้ม